สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game กันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้ของผม ผมเคยเล่นกับผีสองตัวไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมเล่นแบบฮาโลวีนกับโหมดสุดขั้วเนาะ ดังนั้นครั้งนี้ผมก็เลยมีความคิดที่ว่า ผมจะมาเล่นระดับปานกลางในด่านคฤหาสน์กับผีสองตัว แต่ว่าผมจะเล่นแบบ ไม่มีอายและไม่ใช้วิ่ง เริ่มกันแล้วนะครับ เอ่อ ไม่ใช้วิ่งและไม่ใช้อาย โอ้โห ไม่มีอาย ไม่มีอายว่ายากแล้วนะครับ ไม่มีวิ่งนี่สิ ยากกว่าเดิมอีก เผื่อเจอชาลีเซอร์ไพรส์จุ๊บหน้าทำอย่างไรหรือ โอ้โห คงต้องท้าทายจิตใจมากๆเลยนะรอบนี้ ความสงบ ความใจเย็นจะทำให้เราเอาชนะมันได้ จงอย่ากลัวที่จะ กดเปียโน อุ๊ยอย่า ตอนนี้ เราผีผียังไม่มี เกิดชาลีโผล่มาทำอย่างไร เอ้ยวิ่งไปกันเถิดคุณพี่เอ๋ย เว้ยชาลีใช่ไหม เว้ยชาลีจริงด้วย ชาลีมา โอ้ชาลีมันวาร์ปมาชั้นบน แต่กระสือยังไม่เห็นนี่อะไร นางกระสือมาแล้ว โอ้พระเจ้า ช่างน่ากลัวเสียนี่กระไรเอ่ย อู้นางกระสือไปจะไปไหน มันขึ้นบนทำพระแสงเพื่ออะไร สามสองหนึ่ง มันลงใต้ดินนี่สิ ช่าง perfect รอมันไปแล้วรีบขึ้นกันเถิดพี่ เว้ย แกหลอกฉัน นางผีร้าย นางผีร้าย แกหลอกฉัน มันหลอกผม กลับมานี่ จะขึ้นชั้นบนทำไมอ้วไม่ให้ขึ้นนะ มันเปลี่ยนทางเลย อู้อูลาลา เราไม่อาจตรัสรู้ได้แล้วว่ามันไปทางไหน ขอให้เจริญเจริญนะ หนูลงใต้ดินแล้ว แต่เจ้าชาลีนี่สิหนอมาตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย แย่จริงๆ ผมละหมดอารมณ์กับมันจริงๆนะ เล่นแบบไม่ใช้อายไม่ใช้วิ่งเนี่ยทำไมมันต้องเจอแต่แบบนี้ กำแพงเมืองจีนนี่ช่างดูแบบลายกำแพงสวยงามจริงๆนะ ผมชอบวอลเปเปอร์พอดีเอาไปแปะบนกำแพงคฤหาสน์อันสวยงามจากน่ากลัวจนตอนนี้ ผมไม่กลัวคฤหาสน์แห่งนี้อีกต่อไปแล้ว เจอผีมาทำไมเจอผีก็หนีสิครับ หนีแบบเท้าเดินนะ เปิดเพลงฟังดีกว่า <laughs> มันเป็นแค่เพลงช้านะ เพลงออกจะช้าแต่ทำเต้นซะแบบเป็นเพลงแดนซ์ แข่งกับเวลานะครับ เราต้องแข่งกับเวลาเท่านั้น เวลาจะพิสูจน์ว่า เราจะผ่านหรือไม่ เกิดชาลีมันโผล่มารูปนี้ผมจะทำอย่างไร แต่มันไม่แห่เราเลยนะ มันจะค่อยๆโผล่มาฟึบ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 ทีละนิดทีละหน่อย คบเพลิงนี่ไม่ได้อัศจรรย์อะไรมาก แต่เทียนนี่สิ ฟู่ดับ และมันก็จะมีพลังงานบางอย่างทำให้มันติดขึ้นมา ซึ่งเทียนนี้อาจจะมีอาถรรพ์หรือมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ อย่าเสียเวลาดีกว่า อีกสองถุงเอง อืม พ่อแม่เด็กเล็กแล้วก็เด็กกลาง นี่คือรหัสห้อง ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินบ้านท่านหรือ แต่จะว่าไปผียังไม่ รู้สึกไม่ได้ยินเสียงผีเลยนะครับ มันไปทำอะไรอยู่ชั้นใต้ดิน ผมละสงสัย คุณหีบหอหีบใส่ผ้า แต่อันนี้หอหีบใส่ถุง ว่าแล้วเป็นมัน เจ้าหน้าหมู เจ้าหน้าหมู ยามนี้เจ้าคิดลงล่างเช่นนี้หรือโอกชาลีอยู่ด้านหลัง ผมจง อย่าชะล่าใจ น่ากลัวจริงๆ ผมว่ามันน่ากลัวแปลกๆนะ อย่า ยอดเยี่ยมครับ ชาลีอยู่นี่ เจริญจริงๆ เอ้าแต่มันว้าไป นี่สิเจริญยิ่งกว่า แต่ขากลับนี่ยิ่งเจริญกว่าเดิม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะกลับอย่างไร โอ้โห ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วตอนนี้ อืม เออ เราต้องคิดหนัก คิด มาดูผีดีกว่าครับ อืม เจ้าผีร้าย อ้าว แล้วทีงี้ไม่ ไม่มาหาผม แต่จะลงมาทำพระแสงอะไรเราเจ้าชาลี ผมรู้เลยชาลีแน่ๆ ใช่ครับเราทำอย่างนี้ดูผีได้นะ เออ แต่ว่ามัน ไม่ไปไหนเลย ผมจะไปได้อย่างไรเกิดไปมาปุ๊บ เจอเซอร์ไพรส์ทำอย่างไร ยอดเยี่ยมมันไม่อยู่ มามาดูผียกสุดท้ายกันดีกว่าครับ อู้กระสือ ชาลีด้วยไหม แสบตา ผมสงสัยนะว่าผีไม่สงสัยหรือว่าเราเปิดประตูเล่นอย่างเงี้ย อู้กระสือ ดีนะมันเข้ามาไม่ได้ <laughs> ว่าแต่เจ้าชาลีไปไหน ผมผ่านเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ใช้เวลาไปเจ็ดนาทียี่สิบสองวิกับ แบบไม่ใช้อายและไม่ใช้วิ่งกับผีสองด้วยนะ มาแล้วด่านโรงพยาบาลผมก็น่าลองเล่นนะ แบบไม่ใช้น้ำยา <laughs> บันไลแน่ๆครับอันนี้ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเป้าหมายของผมในครั้งนี้ ครั้งต่อไปคลิปต่อไปนะครับ ที่เป็นเกมอายผมจะมาเล่นด่านโรงพยาบาลแบบผีสองตัว แบบไม่ใช้วิ่งไม่ใช้อาย และไม่ใช้น้ำยา ดูซิว่าจะบรรลัยแค่ไหน ดังนั้นคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนกับผีตัวไหนแบบไหนโหมดไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้